ตอนการจัดทำหน่วยการเรียนสำหรับเด็กปฐมวัยแบบบูรณาการ ครูศศิพัฒน์นำเสนอ 8 ขั้นตอนสำคัญในการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการที่ครูปฐมวัยควรรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูศศิพัฒน์เกิดลาภผลนะคะ สอนอยู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนสาธิตละออุทิศค่ะ เรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าครูมิกินะคะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้นำเรื่องราวดีๆ มีสาระมาแบ่งปันให้กับคุณครูทุกท่านได้เรียนรู้กันนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่วันนี้ที่คุณครูหยิบยกมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูรณาการการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งการบูรณาการการเรียนรู้นั้นสามารถทำด้วยกันได้หลายอย่างมากเลยค่ะ แต่วันนี้คุณครูมิกิขอหยิบยกเกี่ยวกับการขั้นตอนการจัดทำหน่วยการเรียนการสอนแบบบูรณาการในระดับปฐมวัยมาให้คุณครูทุกท่านได้ลองศึกษาและเรียนรู้กันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบูรณาการการสอนกันก่อนนะคะว่ามันคืออะไร การบูรณาการการสอนก็คือ การจัดประสบการณ์ที่นำความคิดรวบยอด ทักษะ และประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเด็กนั้น มาเชื่อมโยงบูรณาการผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างมีความหมายค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนั้นนะคะ เป็นที่นิยมมากอย่างหนึ่งในการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัยค่ะ เพราะว่าการจัดบูรณาการแบบการสอนนั้น เด็กสามารถได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง และยังสามารถนำประสบการณ์เดิมที่เด็กเคยเรียนรู้ มาร่วมเรียนรู้กับการผสมผสานแบบบูรณาการด้วยค่ะ การจัดประสบการณ์แบบบูรณาการในปฐมวัยนั้นนะคะ เป็นการจัดประสบการณ์ที่ให้เด็กนะคะ เอาความคิดมาเชื่อมโยง และก็นำมาจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เมื่อเด็กสามารถคิดและเชื่อมโยงประสบการณ์การเรียนรู้กับทักษะ และประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเขาได้แล้วนั้นนะคะ เด็กจะสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และเมื่อเด็กสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองแล้วนั้น เขาจะสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ และพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ 8 ขั้นตอนสำคัญในการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการนะคะ ประกอบด้วยกันดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ศึกษาหลักสูตรและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาปฐมวัย ศึกษาได้อย่างไรนะคะ คือเราดูได้จากหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ สังเกตจากการดูปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของโรงเรียนนั้นๆนะคะ และดูจากแผนการจัดประสบการณ์ค่ะ การกำหนดหน่วยการเรียนการสอน ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ เช่น สมุดบันทึกลูกรัก แฟ้มผลงานน้อง สมุดพกประจำตัวนักเรียนนะคะ และก็แหล่งชุมชนนะคะ เรามาดูขั้นที่ 2 นะคะ ตัดสินใจเลือกประเภทการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ เราสังเกตได้จากนะคะ พัฒนาการของเด็กและสิ่งที่เด็กสนใจค่ะ พัฒนาการของเด็กนั้นเราอาจจะอิงจากหนังสือจิตวิทยาก็ได้ค่ะ เพื่อประกอบในการตัดสินใจของคุณครูผู้สอนนะคะ ขั้นที่ 3 ค่ะ วิเคราะห์และกำหนดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ให้ครอบคลุมทั้ง 4 ด้านด้วยกันนะคะ ร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาค่ะ เวลาเราจะทำการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการนะคะ คุณครูต้องดูด้วยค่ะว่าน้องร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาของเด็กในห้องของเรานะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ในระดับใดค่ะ เราจะได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของน้องนะคะ และขั้นที่ 4 ค่ะกำหนดหน่วยการเรียนรู้ค่ะ จากความสนใจของเด็กค่ะ ดูจากความสนใจของเด็กเป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากความสนใจของเด็กเป็นหลักนะคะ เด็กจะสนุกสนานกับการเรียนรู้ และทำให้เขาอยากเรียนรู้มากขึ้นค่ะ และดูจากความเหมาะสมของการจัดประสบการณ์ในช่วงวัยอายุของเด็กและพัฒนาการของเด็กค่ะ แหล่งศึกษาการเรียนรู้ค่ะ ควรจะมีแหล่งศึกษาที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด บุคลากร แหล่งชุมชน พิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่อยู่ในบริเวณสถานศึกษาของโรงเรียนเรานะคะ ขั้นที่ 5 ค่ะ ลำดับความสำคัญ เรียนรู้จากเรื่องที่ง่ายไปเรื่องยาก เรียนจากเรื่องใกล้ตัวไปเรื่องที่ไกลตัวนะคะ ต้องสอดคล้องกับเทศกาลและฤดูกาลค่ะ เช่น ในช่วงนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงฤดูฝน คุณครูก็อาจจะหยิบยกเรื่องฤดูฝนเนี่ยมาจัดทำแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการค่ะ ก็คือเรียนเรื่องจากง่ายไปยาก เรียนให้เด็กเห็นสิ่งรอบตัวก่อนว่าฝนคืออะไร เด็กๆคิดว่ามาจากไหน และเราค่อยขยับไปเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนมากขึ้นก็คือการเกิดฝน สาเหตุของการเกิดฝน ความเสียหายที่มากับฤดูฝน และการป้องกันในช่วงฤดูฝนค่ะ ก็คือเรียนให้มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูประสบการณ์แล้วก็วัยของน้องด้วยนะคะ ขั้นที่ 6 ค่ะ เขียนแผนการจัดประสบการณ์ ต้องมีความกระชับเข้าใจได้ง่ายค่ะ ไม่ยืดเยื้อจนเกินไป เหมาะสมกับวัยของน้องค่ะ มีความน่าสนใจและแหล่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนต้องมีความหลากหลายค่ะ แผนการจัดประสบการณ์นะคะ ครูผู้สอนสามารถสอนได้โดยการนำเอาเรื่องที่ใกล้ตัวของน้องมาสอนก็ได้ค่ะ เป็นเรื่องที่เด็กสามารถคิดและมองเห็นได้ง่ายค่ะ ขั้นที่ 7 นะคะ ขั้นประเมินผล คุณครูผู้สอนสามารถประเมินผลได้จากการทบทวนกิจกรรมในแต่ละวันที่คุณครูสอนนะคะ ประเมินผลน้องจากการทำผลงานต่างๆของน้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะนะคะ หรือจะเป็นผลงานการสร้างหรือประดิษฐ์นะคะ และการจัดทำแผนประสบการณ์ค่ะ สามารถนำเอาแผนประสบการณ์ที่คุณครูได้เขียนนี้เอามาอ่านทบทวน เพื่อสามารถปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปได้ค่ะ และขั้นที่ 8 ขั้นสุดท้ายคือขั้นปรับปรุงแก้ไข ขั้นปรับปรุงแก้ไขนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ คือครูผู้สอนทุกครั้งต้องหมั่นขยันในการจดบันทึก ถ้าครูผู้สอนนะคะ ได้จดบันทึกนะคะ แล้วเอากลับมาอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งครูผู้สอนจะรู้ค่ะว่าเราได้ทำผิดพลาดตรงไหนไปบ้าง เพื่อที่ครั้งหน้าในการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ เราจะได้มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือ 8 ขั้นตอนสำคัญในการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการให้กับเด็กปฐมวัยนะคะ 8 ขั้นตอนนี้เป็น 8 ขั้นตอนสำคัญที่คุณครูทุกท่านเมื่อศึกษาได้เรียนรู้แล้ว จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของคุณครูทุกท่านได้ค่ะ การจัดประสบการณ์แบบ 8 ขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้การเรียนรู้ในห้องเรียนของน้อง มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ